สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการใส่รูปภาพ หรือว่ารูปประจำตัวให้กับโปรไฟล์บัญชี YouTube ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำช่อง YouTube หรือว่าเป็นบัญชีส่วนตัว ก็สามารถใส่รูปโปรไฟล์ได้ รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็สามารถใช้วิธีการนี้ มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป YouTube นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี YouTube ใช่ไหมคะ ให้มาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ หรือว่ายังไม่เคยใส่รูปโปรไฟล์ ก็จะเป็นรูปคนนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ในส่วนหน้านี้ให้เรามาเลือกที่ช่องของคุณตรงนี้ค่ะ ในส่วนหน้าการแก้ไขตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาที่รูปดินสอตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเห็นรูปที่เป็นรูปกล้องตรงที่วงกลมเล็กๆที่ให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะในส่วนนี้ระบบจะให้เราเลือกรูปจากการถ่ายรูป แล้วก็รูปภาพจากที่เราดาวน์โหลด หรือว่าเก็บไว้ในคลังรูปภาพในมือถือของเรานะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าสะดวกจะถ่ายรูปเองหรือเปล่าหรือว่าเลือกจากรูปภาพนะคะ อันนี้ปุ้ยจะสาธิตจากรูปภาพในคลังมือถือนะคะ ก็เข้ามาที่คลังรูปภาพต่างๆของเราใช่ไหมคะ ก็มาเลือกรูปภาพในคลังเลยค่ะรูปภาพตรงนี้เราสามารถขยายย่อเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะคะ เมื่อได้รูปตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้มาเลือกที่บันทึกนะคะตรงนี้ตอนนี้ระบบเปลี่ยนรูปภาพให้เราแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถย้อนออกไปก่อนได้นะคะนี่ค่ะเขาก็เปลี่ยนรูปภาพให้เราแล้ว เดี๋ยวเรามาที่หน้าหลักนะคะ ตรงนี้ ให้เรารีเฟรชสักรอบสองรอบนะคะ ตรงนี้ถ้ารูปยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดแอป YouTube ไปก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยเปิดเข้ามาใหม่ค่ะแล้วก็เปิดเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะเห็นว่าระบบเขาเปลี่ยนให้เราแล้วใช่ไหมคะ รูปภาพที่เราเปลี่ยนในโปรไฟล์ YouTube ตรงนี้ค่ะ จะแสดงเฉพาะในแอป YouTube ของเรานะคะ จะไม่เหมือนกับการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของบัญชี Gmail ซึ่งเขาจะเปลี่ยนรูปให้เราทุกผลิตภัณฑ์ของ Google นะคะ แต่ที่เรามาเปลี่ยนเฉพาะแอป YouTube ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเฉพาะแอป YouTube อะค่ะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือว่าใส่รูปโปรไฟล์ในบัญชี YouTube ของเราได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ